ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม้พาเลทอ้อยค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามไม้พาเลทอ้อยมาตลอดนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube Facebook ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ตัวนี้ตอนนี้ไม่ได้ใช้ไม้พาเลททำแล้วนะคะ ตอนนี้คือไม้พาเลทก็ขาดตลาดนะคะ ก็นำไม้ตรงนี้มาทำนะคะ ไม้ตามร้านเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปเลยนะคะ ขนาดของเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็อยู่ที่60 140 ค่ะ ความสูงอยู่ที่ 80 นะคะ มีช่องใส่ของด้านนี้เป็นด้านหน้า ด้านนี้เป็นด้านหลังของ หรือด้านหลังของคนที่จะยืนขายของนะคะ คือตู้เนี้ยมันใช้ได้ประมาณ 2-3 อย่าง จะทำเป็นตู้วางทีวี ชั้นวางทีวีก็ได้นะคะ คือทีวีจะวางด้านบน แล้วก็มีขอบกันตกค่ะ ขอบกันตกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราทำขอบที่กันตกนะคะ แล้วก็ชั้นนี้วางของได้ค่ะ ชั้นล่างก็จะวางของได้ค่ะ ถ้าเรียกเป็นชั้นอเนกประสงค์คือก็ได้นะคะ จะใช้วางตู้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ตามที่นำเสนอวิดีโอครั้งที่แล้วนะคะ สีที่ใช้ก็เช่นกันค่ะ สีนี้ก็คือออกสีแดงน้ำตาล สีโอ๊กสีผสมกันนะคะ ประมาณ3สีค่ะ ความกว้างอยู่ที่60ค่ะ ด้านยาวด้านนี้อยู่ที่140นะคะ ความสูงอยู่ที่80ค่ะ คือด้านนี้จะเป็นด้านหน้าก็ได้นะคะ ถ้าเราขายก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่ด้านนี้จะอยู่หน้าร้านนะคะ และตรงนี้จะวางตู้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ถ้าเป็นชั้นวางทีวีเราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ส่งไปกรุงเทพค่ะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ไม้พาเลทอ้อยส่งของไปไกลขนาดนี้นะคะ ปกติไม่เคยส่งไปไกลขนาดนี้นะคะ ครั้งนี้จะลองทำเป็นครั้งแรกนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่เชื่อใจที่ว่าไม้พาเลทอ้อยจะส่งไปให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามช่องทาง YouTube และ Facebook นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ